สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อหม่อมหลวงจิรโภคเกษมศรีเลขประจำตัว 9005 นะครับ รุ่นที่ 51 ปีนี้ผมได้รับ ตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายสิทธิประโยชน์ ซึ่งวันนี้ผมมากับทีมงานที่เป็นกำลังสำคัญของสิทธิประโยชน์ก็คือคุณพนัสซึ่งคุณพนัสจะได้มากล่าว ในรายละเอียดให้ทุกท่านทราบอีกสักครู่หนึ่งนะครับ โดยคร่าวๆแล้วฝ่ายสิทธิประโยชน์นี้ก็มีหน้าที่ที่จะหารายได้ มาทำการจัดพิมพ์หนังสือที่ระลึกในงาน Hall of Fame Night ในปีนี้นะครับ การ ลงโฆษณาในหนังสือ ที่ระลึกนี้นี่ก็จัดออกเป็น 3 ประเภทง่ายๆนะครับ ประเภทเต็มหน้า สีนะครับ แล้วก็ครึ่งหน้าสี แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่มีธุรกิจหรือว่า เกษียณแล้วอยากจะแสดงความยินดีเพียงแต่ลงชื่อ ก็สามารถจะลงได้ในอัตราที่ถูกกว่านะครับ ซึ่งผมจะขอ ให้คุณพนัสได้ชี้แจงในรายละเอียดให้ทุกท่านทราบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่หม่อมครับครับผมพนัส อัสสรัตนกุลนะครับก็รองประธานฝ่ายสิทธิประโยชน์นะครับเลขประจำตัว 14080 SD 65 ครับก็ ปีนี้ผมได้รับเกียรติมาเป็นรองประธานฝ่ายสิทธิประโยชน์ช่วยพี่หม่อมนะครับก็จริงๆแล้วฝ่ายสิทธิประโยชน์เนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายหารายได้จะ เพื่อสนับสนุนงาน Hall of Fame Night นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยงในการ จัดงานต่างๆและรวมทั้งจัดทำหนังสือที่พี่หม่อมได้มีการแจ้งไปแล้วนะครับก็ จริงๆแล้ว นอกจากการจัดสปอนเซอร์หนังสือแล้วนะครับเราจะมีการหารายได้จากการจำหน่ายบัตรนะครับซึ่งเรามีจำหน่ายบัตรแบ่งเป็นโต๊ะทั้งหมดนะฮะ3แบบนะครับคือแบบ VVIP นะครับแบบ VIP แล้วก็แบบโต๊ะทั่วไปนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ได้มีการขอสปอนเซอร์นะฮะรายใหญ่ต่างๆนะครับที่สนับสนุนงานเราทุกปีนะครับก็ในปีนี้นะครับงานของเราจะประสบความสำเร็จลงได้นะครับก็ต้องขอความสนับสนุนจาก ศิษย์เก่านะฮะแล้วก็พี่ๆน้องทุกท่านนะครับช่วยร่วมสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ